คลายเบรกแล้วนะครับ
ออกไม่ไหวอ่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ เมื่อกี้หลีกให้กับหนึ่งหกแปดแล้วก็แปดหกนะครับเจ็ดแปดเก้า ตอนนี้ได้ได้สัญญาณออกนาสารแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเลย
นานดีแล้ว ไปได้จริงแล้ว เจ็ดแปดเก้าออกนาสารครับ
พี่เธอทำไมร้องไอ้จุดๆนั่นเหมือนสามเหลี่ยม
ใช่มันเป็นสามเหลี่ยมมันอยู่แบบ เป็นแกนล้อไอ้น้ำเงินน้ำเงินนั่น ใช่ไหม ล้อมันเล็กนะพูดถึงเนาะแค่มันล้อเล็ก
ล้อเล็ก
เล็กกว่าพวกบรตของไทย
ยิ่งตรงแกนยิ่งเล็ก
ใช่ เมื่อกี้หลีให้กับหนึ่งหกแปดและแปดหกนะครับ วันนี้มาเร็วเจ็ดแปดเก้า เสียดายผมพลาดเจ็ดเก้าศูนย์ไป แล้วผมก็พลาดเจ็ดเจ็ดด้วยแต่ดูเจ็ดแปดเก้าก็โอเคแล้ว อุ้ยไม่มีเสียงนะคุณเนาะ
อืม
เงียบมาก
เริ่มเร็วเริ่มเริ่มเร็วแล้ว
ใช่ เจ็ดแปดเก้าออกนาสามครับ